ข้อ 9 เขาก็ถามว่าข้อใดถูกต้องบ้างนะ ข้อ 1 ก็จะเห็นว่า B เนี่ยเกิดจากการสลับแถวที่ 1 กับแถวที่ 2 ของ A นะ ก็จะได้ค่าเดตคูณไป-1นะ ส่วนแถวที่ 3 เนี่ย เอามาคูณด้วย 2 ก็ค่าเดตคูณด้วย 2 นะ ก็จะรวมกันได้เดต B เท่ากับ-2เท่าของเดต A นะ ก็ได้กอไก่ผิดนะ ข้อขอไข่ ก็จะเห็นว่า C เนี่ยเกิดจากการเอา-3เข้ามาคูณที่แถวที่ 3 ก่อนนะ แล้วค่อยบวกด้วยแถวที่ 1 ซึ่งการคูณด้วย-3เนี่ย ค่าเดตก็จะคูณด้วย-3นะ ส่วนการบวกด้วยอีกแถวเนี่ย ค่าเดตยังเท่าเดิมนะ ก็จะรวมกันได้เดต C เท่ากับ-3เดต A นะ ส่วนข้อคอควาย เดตของ B บวก C ก็ลองเขียนออกมาได้ตามนี้นะ จะเห็นว่า 2 แถวข้างบนเนี่ยเหมือนกันนะ ถ้าเอาแถวหนึ่งมาลบอีกแถวก็จะได้0ทั้งแถว ก็จะส่งผลให้เดตเท่ากับ0นะ ก็ได้คอควายถูกต้องข้อเดียวนะ ก็ตอบข้อ 2